สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ป่าก็สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคน พี่ป่าจะมาเล่าเรื่องต่อจากอันคลิปที่แล้วที่พูดเรื่องสามีพี่หายไปไหนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ พอสามีพี่กลับมาถึงบ้านแล้ว มันเป็นกรรมที่ได้ทำไปแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าการประกันตัวออกมาแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราจะจบแค่ตรงนั้นแค่ประกันตัวออกมานะคะ ก็คือ เราก็ต้องมาปฏิบัติตัวตามกฎ กฎแห่งกรรมกฎที่เขากำหนดไว้แล้วนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆซะเนาะก็คือกฎแห่งกรรม ก็คือ เราก็ต้องไปจ้างทนายนะคะ จ้างทนายก็คือ สี่พัน สี่พันเหรียญก็เกือบตกแสนห้านะคะ เกือบตกแสนห้าแล้วก็รวมไปถึงค่าที่เราประกันตัวออกห้าร้อยก็ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นหกนะคะ ก็ประมาณเกือบสองแสนแล้วค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็คือสามีพี่เขาก็ต้องไปไป counseling ไป counseling ก็คือบ้านเราเรียกอะไรก็คือไปไปรับฟังเรื่องอบรมต่างๆ ก็เป็นเงินนะคะ ทุกคนเป็นเงินก็คือชั่วโมงละสามสิบเหรียญจากที่พี่จำไม่ผิดนะคะ ชั่วโมงละสามสิบเหรียญสามสิบถึงสามสิบแปดชั่วโมงที่สามีพี่ต้องไปอบรมนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องไปอบรมเรื่องการขับรถใหม่ก็ต้องเสียเงินนะคะ ต้องเสียเงินทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็พอหลังจากที่เราก็มาวุ่นวายเรื่องเรื่องต่างๆ หลายเรื่อง พี่ก็มีหน้าที่ขับรถไปส่งสามีที่ทำงานทุกเช้ารับกลับมาตอนเย็น คือพี่ต้องตื่นตีห้าครึ่งทุกวันนะคะ แล้วก็ ไปส่งสามีกลับมาแล้วก็ต้องมาหาข้าวหาปลาให้คุณย่ากิน แล้วก็ทำนู่นทำนี่พาไปหาหมอ ถึงตอนเย็นก็ต้องกลับไปรับสามีกลับบ้าน คือพี่คือแบบ หัวหมุนเลยอะพูดง่ายๆซะก็คือ ในที่สุดก็ เราก็มัวแต่ยุ่งหลาย ๆ เรื่องไหนจะเรื่องประกันตัวไหนจะเรื่องอ่าหาทนาย ไหนจะเรื่องไป counseling ไหนจะเรื่องอ่า เรื่องเรื่องหลากหลาย ลืมมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคนค่ะ ลืมมอเตอร์ไซค์จนมาจนได้เกือบสองอาทิตย์พี่ก็เลยถามสามีว่า เธอแล้วอ่า บิ๊กไบค์อะคิดได้ว่าเฮ้ยมอไซค์อยู่ไหนก็คือเรามีเรื่องยุ่งหลายเรื่องเนาะ ก็เลยติดต่อไปทางทางเขาเขาก็เลยบอกว่าให้เราจ่ายค่าที่เขาเอารถมาขนไปนะคะ ก็คืออ่ารถที่เขามาโทษเราไปเราก็ต้องจ่ายค่าตรงนั้นพอจ่ายเสร็จแล้วเราก็ติดต่อไปเขาก็บอกว่าเขาเอามอเตอร์ไซค์เราไปไว้ที่ storage junk นะคะ storage junk ก็คือที่เก็บของเก่าของขยะต่างๆนะคะ รถราที่ติดต่อเจ้าของไม่ได้เขาก็เอาไปวางไว้ตรงนั้น แล้วพอเราติดต่อไปก็รู้สึกว่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ ก็มันผ่านมาแล้วก็เรื่องราวมันเยอะบางทีก็จำไม่แม่นก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ประมาณน่าจะอ่ายี่สิบห้าเหรียญหรือห้าสิบเหรียญเนี่ยค่ะ ก็คือประมาณวันละพันกว่าบาทต่อวัน เราก็ต้องรับผิดชอบ จ่ายนะคะ แล้วทีนี้ณเวลานั้นเรามีเรื่องแบบเยอะมากในสมองตั้งผัวเมียนะคะ ก็สามีพี่ก็กลัวทั้งเรื่องจะตกงาน เพราะว่าเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเป็นทำงานราชการเนาะ เขาก็คิดกังวลกลัวไปหมดก็คือมันเรื่องเรื่องเรื่องราวมันเยอะ ก็เลยตัดสินใจณเวลานั้นก็เลยติดต่อไป สามีก็เลยเอาเอกสารรถทั้งหมด ให้พี่ขับรถไป แกก็ ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบตรงนั้นได้ เพราะว่าถ้าเราเอารถกลับมาบ้านนะคะ ทุกคนค่ะก็แกก็คิดว่าหนึ่งแกขับไม่ได้สองแกก็เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์กับแก แกก็กลัวพี่ขับอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตราย เอาเอกสารรถเนี่ยค่ะ ไปให้เขาเฉยๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าค่าจอดนะคะ ให้เขาไปเลยค่ะ ก็คือตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้นึกเสียดายอะไร เพราะว่ามัน มันเรื่องราว ในในหัวเรา มัน มันเยอะนะคะ ผลสุดท้ายก็ จากที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาเยอะๆ สามีพี่เขาก็ ให้ทนายช่วยทำเรื่องให้ ทนายก็ทำเรื่องให้ขับรถ ชั่วคราวนะคะ พอขับรถชั่วคราวก็คืออ่ะ อ่ะไปได้แค่อ่ะ grocery นะคะ คือไปได้แค่ตลาด แล้วก็ไปได้แค่ church นะคะ คือคือไปไปโบสถ์นั่นเอง แล้วก็ไปไปที่ทำงาน ก็อย่างน้อยมันก็ช่วย ผ่อนอ่าผ่อนคลาย ตัวพี่ได้เนาะ สามเดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็สามีพี่ก็เริ่มเริ่มเก็บเอกสารเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อเราจะไปไปขึ้นศาล นะคะเริ่มพอขึ้นศาลก็หนึ่งปีนะคะ ในเรื่องแล้วทีนี้ก็ พออ่าพอหลังจากอ่า อ่าขับรถไปครบสามเดือน หลังจากนั้นพี่ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมก็คือรับผิดชอบทุกอย่าง ในระหว่างที่เรารับผิดชอบขับรถไปส่งสามีขับรถไปส่งย่านะคะ ขับส่ง <laughs> ขับรถไปส่งย่านะคะ แล้วก็ทางกลับมาคุณย่าก็ ก็อยู่ๆก็ร้องก็ก็ก็พี่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ระหว่างทางที่จะกลับมาบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงย่าอุจจาระแตกบนรถค่ะ รถพี่อะค่ะ แล้วมันไม่ได้มีปั๊มน้ำมันข้างในในปั๊มน้ำมันแล้วมีห้องน้ำเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าปั๊มน้ำมัน มันก็ต้องเป็นห้างเราก็ต้องเข้าไปในห้าง มันก็ไม่ทันแล้วแล้วมันไม่มีอะไรทันเลยสักอย่าง แล้วย่าก็อึบนรถพี่ แล้วพี่ก็ตายแล้วย่าก็ร้องกอดกอดกอดร้องอยู่อย่างเงี้ยเนาะพี่ก็เปิดกระจกลงย่าก็สกรีมใส่พี่ว่า อย่าเอากระจกลง อ่าแกก็จะปิดกระจกพี่กระจกแล้วคนคนเหม็นขี้ <laughs> แล้วทีนี้พอมาถึงบ้านน่ะ มาถึงบ้านพี่ก็เอาย่าเข้าไปอาบน้ำล้างตัวล้างอะไรเสร็จแล้ว พี่ก็มาต้องมาทำความสะอาดรถ พอทำความสะอาดรถอยู่ในระหว่างทางนั้นก็คือ สามีโทรมาบอกว่าให้มารับ พี่ว่ามันยังไปไม่ได้รถยังไม่สะอาด แล้วเราก็ไม่พูดยังไง คือมันจุกมันจุกอยู่ในอกนะ มันจุกอยู่ในอก สามีก็มารับฉันมารับฉันแบบเธอนั่ง Uber มาได้ไหมก็ไม่ได้เธอต้องมารับ ซึ่งเราไม่สามารถอธิบายได้เพราะมันจุกมันจุกอยู่ที่อกเรา จนในที่สุดพี่บอกว่า ฉันยังล้างรถไม่เสร็จแม่เธอ ขี้แตกใส่รถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งย่าหลังจากอาบน้ำแต่งตัวให้ใหม่เสร็จแล้ว ให้กินข้าวแทนที่แกจะไปนั่งสบายๆสงบสติอารมณ์แกก็มายืนร้องกอดกอดอยู่ข้างๆพี่พอแม่เข้าไปข้างในว่าฉันฉันเครียดพอแรงอยู่แล้ว ซึ่ง <laughs> หลังจากนั้นสามีก็เลยเข้าใจว่าเออเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยนั่งนั่ง Uber ไปคันไป counseling นะคะ พี่ก็เลยตั้งสติอารมณ์วันนั้นก็กินข้าวไม่ได้ ตั้งสติอารมณ์พี่ก็เลยไปสวดมนต์ พอไปนั่งสวดมนต์ตั้งนะโมได้ไม่ทันจบ พี่ก็ฟุบลงไปต่อหน้าพระนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้อย่างเดียว ร้องไห้อย่างเดียวแล้วก็ พอเงยหัวหวยหน้าขึ้นมา พี่ป่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดอาการภาวะเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราเครียดเพราะว่าเจอเรื่องร้ายร้ายมาหลายอย่างหลายอย่างมากนะคะ ทุกคนก็หลังจากนั้นก็เรื่องราวก็ดำเนินไปเรื่อยๆอย่างนี้ จนในที่สุดก็ขึ้นศาลตัดสินแล้วว่าสามีพี่แล้วพวกพี่ต้องเจออะไรมาอีกมากมาย อยู่นอกคุกได้ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ต้องอยู่ในการควบคุมของเขา แล้วก็การขับรถของสามี ต้องเสียเงินรายเดือนมานานกี่ปี แล้วก็เราต้องเสียอะไรไปบ้าง ถ้าคนที่อยู่เมืองนอกถ้าถ้าเข้าใจก็จะรู้ว่าการที่เราเมาแล้วขับกฎหมายรุนแรงมาก พี่ปาก็ขอเล่าแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปามาเล่าตอนต่อไปชีวิตต่อไปยังไง แล้วพวกพี่เจอมรสุมอะไรไปบ้างนะคะอยากให้คลิปมันยาวเกินไป พามานั่งตากแดดอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะ พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ